สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้มาพบกันที่โรงงานตู้แช่ KingCool นะคะ ที่นี่ที่เดิมนะคะ พามาดูตู้แช่ โอ้โห แต่ละรุ่นนี่บอกเลยว่าอยากได้ทุกรุ่นเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นหนึ่งประตูสีดำค่ะ เป็นที่หลายๆคนถามหามากๆ เพราะว่าเทรนด์ตอนนี้นี่สีดำดูหรูดูแพงมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งประตูสเปคท็อปของ KingCool เลยนะคะ อุณหภูมิเย็นจัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยไม่เสียพื้นที่ด้านบนเลยนะคะ สามารถโชว์สินค้าได้เต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นตะแกรงนะคะ สามารถใส่แล้วก็ปรับตามที่เราต้องการได้เลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเสริมที่ล็อกมาให้ด้วยนะคะ สามารถล็อกประตูได้ แล้วก็หลอดไฟเป็น แอล อี ดี แบบประหยัดไฟมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบรูปลักษณ์ของเขาก่อนเลยสวยมากๆตัวนี้สามารถแช่ได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มผักผลไม้ขนมเค้กนะคะ หรือสินค้าอุณหภูมิชิลสามารถอยู่ในเจ้าตู้ตัวนี้ได้หมดเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็รีบตามเข้ามาเลยนะ บอกเลยว่า limited มากๆสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ